พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อมพระราชทานหนังสือธรรมะฉบับธรรมนาวาวัง <Okay. S 1> แก่พระสงฆนิกรชาวไทยนะครับมีการจัดพิมพ์หนังสือธรรมะอันทรงคุณค่านี้พระราชทานเป็นธรรมทานโดยมุ่งให้เกิดประโยชน์สุขอันพึงจะได้รับจากพระพุทธศาสนาผ่านหลักการปฏิบัติอย่างถูกต้อง ตรงตามพุทธบัญญัตินะครับเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะครับมาตาปิตุบูชาอาจารยบูชาและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบุรพรมหากษัตริยราชาทุกทุก,ทกพระองค์หนังสือธรรมนาวาวังคือหนังสือคู่มือชีวิตพระรชาชทาที่รวบรวมกระบวนการและวิธีการในการดับทุกข์ด้วยปัญญาของตนผ่านหลักสัจจศาสตร์ ศาสตร์แห่งความจริงอันประเสริฐหรือว่าอริยศาสตร์4นะครับประกอบไปด้วยหนังสือ4เล่ม 1. หลักการชาวพุทธ 2. อลริยศาส์ภาวนา 3. หลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์และ 4. แนวทางปฏิบัติธรรมนาวาวังนะครับเป็นหนังสือที่อ่านง่ายแต่ลึกซึ้งสามารถใช้ได้ตั้งแต่แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันจนถึงดับภพบดับชาติ เข้าสู่มรรคผลนิพพานนะครับเรียบเรียงเป็นกระบวนการเปลี่ยนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายพร้อมภาพวาดฝีพหัสนะครับประกอบเนื้อหาอ่านได้ทุกเพศทุกวัยทุกศาสนานะครับเพราะคือคู่มือเผชิญความจริงชีวิตของมวลมนุษยชาติสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์นะครับธรรมนาวาวัง n e t e b o o k นะครับ นี่คือความเป็นมงคลนะครับที่ในหลวงพระราชทานให้กับพวกเราพี่น้องชาวไทยนะครับได้ศึกษาธรรมะนําไปปรับใช้ในชีวิตประจําวันอันนี้ผมลองเข้าไปดาวน์โหลดมาดูแล้วนะในนั้นรทรหน้าตาหนังสือออกมาแบบหลายเล่มเลยมีให้เลือกเยอะมากแล้วก็เป็นธรรมะที่ เข้าใจง่ายที่สําคัญเน okay. ี่ยน่าจะเหมาะกับผู้สูงอายุด้วยเพราะว่าตัวหนังสือในเล่มค่อนข้างใหญ่ครับแล้วก็มีภาพประกอบเป็นช่วงๆครก็ท่านก็เข้าไปดาวน์โหลดบางท่านทําไม่ถูกก็ให้ลูกหลานทำให้ได้เด็กสมัยใหม่เขาจะเข้าไปได้ง่ายที่เว็บไซต์ธรรมนาวานะครับภาษาอังกฤษ .net/slash/ebook นะครับก็จะมีแนวทางในการปฏิบัติตนให้พ้นจากความทุกข์และมีความสุขในชีวิตนะครับ